สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
Peut-être les bars.
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ปาร์ตี้ครับผม ปาร์ตี้ตอนกลางคืน นี่ครับ
Souple.
มาพบปะเพื่อนๆของสาวเจ้ยครับผม
On va parler.
นี่ครับ
เออฝรั่งมันจะไม่เนียนนะ เวลาพูดถึงเราอะจะมอง
จังสีสักสายมันจะสีมันก็บ่หัวก็ต้องเฮาก็บอกกันแต่ว่า
มีแก้วเลยลูก
มีแต่คนพาไปวัดอิสเบน
นี่ครับ เพื่อนสาวเจ้ยคนหนึ่งก็อยู่ฝรั่งเศส FC หลายๆท่านก็รู้แล้วครับ อีกท่านหนึ่งก็อยู่เบลเยียมครับ
เคยพอกันจีกก็แดงน้ำกัน
นี่แหละครับ
เคยเบิงเคยติดตามมื้อนี้ก็มาปาร์ตี้เล็กน้อยค่ะ
ครับผมเป็นคลิปสั้นๆพี่น้อง เก็บตก ให้ทุกท่านได้รับชม
เป่าน้ำฮ้อน
<laughs> นี่แหละครับ
หนูซิ่งหนูซิ่ง
แซ่บบ่ครับพ่อใหญ่เอียบหนูซิ่งแซ่บ
แ
นี่ครับแซ่บอีหลีครับติดใจเลยครับ อาหารอีสานบ้านเฮา
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
นี่ครับอีกท่านหนึ่งนี่ครับ
รัก
ฮะพ่อใหญ่ดาบ
ราฟาเอล
นี่ครับ
ราฟาเอล
เราบ่ท่านได้ลองหนูซิ่งครับ
One song one song one song one two three เอ้า
<laughs>
มิซิลี่
ใส่ตามเดียวเลยแล้วจากนั้นเป็นใส่อีกเลย มึงมาเตะใส่ดัดแถวไว้แล้วก็ใส่
โอ้ลูกไส้หิว
มาจีดโช
คอยหย่อนนะ ล้อรุ้นแล้วเต้นออกแอลเนี่ยเข้าใจ ดีอันนี้มือ
มาเบิ่งคนมาเบิ่ง ไอที่เบลเยียมอ่ะ งัดงัดอันฝรั่งยืนเต้นอยู่ว่าสันงัดงัดงัด
มันไม่ใหญ่ขางนึงหน่อยขางนึงวะ เอียงไปตั้งไว้
อันนี้ต้องงัดงัดฝรั่งมากมากได้สิบอก
มันมีได้กี่ เออ มีหยังที่เขาใส่ดังๆนะแม่ในเชียงใหม่คนที่เขา
เฮ้ย
ซอยซอย
C'est Boeing.
ได้เวลาแยกย้ายกันแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่แล้ว
นี่แหละครับ นานทีปีหนครับผม
ค่ะ
Vertrekken.
See you later.
เออโชคดีโชคดี
Un de ces jours, hein, avec plaisir.
Peut-être à la prochaine.
Ouais, pourquoi pas.
À la prochaine.
นอนหลับฝันดีเด้อ
จ้า
ต่อหางเหล็กอีกเด้อ
หนูซิงอร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ซิง
โอเคติดใจครับ
Ouais, il vient de la Thaïlande, ouais.